สวัสดีครับ
ออกตื้นขึ้นมาหน่อย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางนะครับ ผสมทวิกกี้หน่อยๆนะครับ ได้รับเกียรติจากป้าแป๊ดนะครับ อยู่ ตลิ่งชันนะกทมนี่เอง นะครับ ก็ป้าแป๊ดก็บอกว่า อยากจะ ซอยให้ได้ทุยหน่อย เนื่องจากอะไรศีรษะป้าแป๊ดก็แบนนะครับเห็นไหม แบนนะมีความทุยอยู่ 20% นะแต่เจ้าอยากจะเติมความทุยให้ไป 80% ให้มันเต็มร้อยนะ จะได้สวยยาวๆ ข้ามปีไปเลยนะครับ สวยไปถึงนู่นนะปลายเดือน กุมภาพันธ์นะ2 เดือนก็พอนะครับ อาจจะได้แถมๆไปถึงเดือนมีนาหน่อยนะครับ แล้วก็แสก ข้างไหนข้างพอไหม นี่นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ ช่างใหญ่นะครับ ได้ใส่อาหารผมเรียบร้อยนะ เพื่อบำรุงเส้นผมให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ก่อนตัดผมนะ เพื่อบำรุงเส้นผมให้ลื่นนะครับ ให้มันนุ่ม ให้มันง่าย ต่อการหวีซอยต่อการได นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะตัดผมนะครับ ช่างใหญ่เตรียมพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะ หลับตาครับป้าแป๊ดหลับตาไว้ หลับตา โอเค แอบดูนะครับ ลูกตาลูกค้านะ ว่าเขาหลับหรือเปล่า ฉีดมั่วซั่วลูกค้าแสบตาอีก นะฉีดไปที่อะไรผ้าคลุมซอย ศีรษะนะครับกรรไกรซอยผมนะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะช่างใหญ่พ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทั้งตัวให้เรียบร้อยนะ แล้วก็หลังจากเรา สระผมเสร็จเอามานั่งฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ด้วยผ้าคลุมซอย เครื่องไม้เครื่องมือเราก่อนนะ ก็เพื่อทุกคนเราปลอดภัยนะครับ ช่างตัวเองตัวเราเองก็ปลอดภัย นะครับ ถ้าเราไม่มีมาตรการที่รัดกุมนะ เราไปประมาทไม่ได้นะ อันตราย เพราะว่าช่างตัดผมมันได้สัมผัสกับผิวหนังลูกค้ากับใบหูหน้าตา พวกนี้นะครับ ให้ระวัง ครับ ข้างหน้ามาดูข้างหน้าดิ ข้างหน้า นะครับ เราจะหาอะไรหา นะครับ หากรอบทรงทางด้านหน้าก่อนก็ได้นะครับ เริ่มทรงตรงไหนก่อนก็ได้นะครับสำหรับมืออาชีพนะ มือใหม่ก็ดูได้นะหวีอะไร หวี จากอะไร จากกึ่งกลางศีรษะนะ หวีลงมาเลยนะครับ ข้างหน้าเอาต่ำกว่าคิ้วสักเซนนะป้านะ แล้วก็เอียงๆนิดนึงก็ตัดมาแค่นี้ จะเอายาวแค่ไหนคุณก็คุยลูกค้าเอานะครับ ประมาณนี้นะครับหวีลงมาแล้วก็ตัด ผมมีน้อยนะ ผมบางก็ตัดเลย ตัดตรงเลย นะครับ แล้วก็ตัดนะ ดึง45 องศาแล้วตัดเนี่ยแค่นี้ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย แค่นี้ก็กรอบทรงที่ชัดเจนแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็หวีลงมาเลยเนี่ยนะครับหวีส่วนไหน ส่วนด้าน หน้าลูกค้า ด้านซ้ายลูกค้านะหวีลงมาเลย หวีลงมานะครับหักนิ้วมือมาแล้วก็ตัด แล้วตัดส่วนขึ้นไปเลยก็ได้นะ หวีลงมานะครับ ตัด นะครับ คีบลงมาแล้วตัดเลย แค่นี้ กรอบหน้าแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้ว ผมจะตัด advance นะ ผมจะตัดแค่อะไร แบ่งผมแค่2ชั้นนะ แบ่งผมมุมฉากขึ้นนะครับหรือว่า A-line นะครับมาก้มลงครับ บีลงมานะครับ ยกผมเท่าไหร่45องศานะครับ แล้วก็ตัด ยกขึ้นมาแล้วก็ตัด เพื่อก็ยกทุยนะ ถ้าเราต้องการทุยสูงก็ยกไปเลย90องศา แต่ผมต้องการทุยกลางนะผมก็เลยยกแค่45องศานะ ครับ แล้วก็ยกอะไรยกเช็คนะ เช็คแนวนอนนะ ตัดแนวตั้งเช็คแนวนอนนะ เช็คมันละเอียด ตัด มีความทุยไหมขึ้นมาแล้ว ทีนี้นะครับผมก็จะอะไร เอา center นะครับ ยก90องศานะ โค้งนิ้วตามรูปวิสาเลยยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปแล้วก็ตัดนะครับความยาวกี่นิ้วนะความยาว5นิ้วนะ แบ่ง guideline มาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วตัดเลย ผมลูกค้าบางผมก็สับซิกแซกเข้าไปแค่ นิดๆนะ เรียกสับ ไปปลายแล้วกัน เพื่อต้องการให้ผมลูกค้าหนานะ เทคนิคมันก็อยู่ตรงนี้ ตัดผมบาง ให้ลูกค้าแลดูหนา หรือว่าตัดผมหนาให้ลูกค้าแลดู บาง นะ แบ่งผมเป็นกีบส้มนะ ก็แบ่งตัดมาเรื่อย เห็น guideline ไหมอยู่นี่ ยกตัด ตัด ยกผมขึ้น ตัด ยกขึ้น นะ เห็นความทุยไหมเนี่ยระดับกลางใบหู เลยสอนอตลิ่งชันไปอีกตรงนี้เห็นไหมความทุย ตัดด้านขวาเสร็จก็หวีป้ายไปด้านขวานะครับแล้วก็ตัดมาอีก3แถวนะ1 2 3ลากมาเลย ลากมาด้านข้างเล็กน้อยนะเพื่ออะไร เพื่อต้องการให้พื้นที่ตรงนี้มันยาวนะครับ มันจะได้ทุยนั่นเองนะครับ ยกตั้งฉากถ้าเรายกไม่แม่นอ่ะ ทุยมันจะหายนะให้ระวัง แบ่งผมเลย ตัด advance ก็จริงนะแต่ผมตัดละเอียดนะ ตัดทุกอะไรตัดทุกเส้นเลย แบ่งอะไร แบ่งกลีบส้มดึงมา ลงข้าง ลงมาแล้วตัดมา ก็ พลังมือดันดูนะ จากที่หัวเป็นแบนนะก็ได้มาทุยแล้ว ดึงครับดึงเช็คอะไร90 องศานะ เช็คว่าเราตัดเหลือเปล่า ที่ตัดแนวอะไร ตัดแนวตั้งอ่ะเหลือเปล่า นะครับ เช็คให้ไว วันหลังมือดันดู เห็นความทุยไหม ทุย งามๆนะครับเช็ค ข้างเช็คเลย เขาเรียกว่าตรวจสอบแนวผมที่เราซอยไปไว้นะ ว่าเราซอยแม่นหรือเปล่ามันเหลือเปล่า ไม่เหลือเราก็เก็บแค่นี้เอง มาดูด้านข้าง ด้านข้าง ของคุณป้าเอาไว้ทัดหูนะ
ไม่ทัดค่ะ
เปิดหูครึ่งเลยไหม
แบบน้องเมื่อกี้อะปัดปัด
โอเค ก็ จะต่ำกว่าติ่งหูนะครับเอาชั้นที่1ลงมา กดเนื้อใบหูลงขึ้นไปนิดนึง ตัดเทหน้านะครับต่ำกว่าติ่งหูประมาณสักนิ้วหนึ่ง นะครับแล้วก็เอียงคอผมนิดนึง นะครับด้านล่าง ชั้นที่1ก็โน้มมาข้างหน้า กดเนื้อใบหูให้ผมมัน กระเดิดขึ้นไปหน่อยแล้วตัด นะครับ ให้มันเป็นอะไรให้มันเป็นมุมฉากขึ้นนะ ครับหวีลงมาให้หมดเลยผมมันบาง ตัด ผมมันไม่ถึงหรอก เอาข้อมูลนิดนึงครับโอเค ใช้หวีล็อกมาเลยหวีล็อกแล้วตัด ไปปลายนิดเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาชอบความยาวประมาณไหนผมตัดเป็นมาตรฐานไปก่อนเก็บกรอบทรงไปก่อน ลูกค้าส่องดูแล้วอาจจะ ยาวไปจะสั่งสั้นขึ้นก็ได้นะ เพราะลูกค้ายังไม่เห็นข้างหลังนะ แต่ผมมองว่ามันพอดีอะประมาณนี้ ก็ไม่แน่นอน มันอยู่ที่มุมมองลูกค้าด้วย เพราะเขาเคยสั้นกว่านี้เขาก็จะสั่งสั้นนะ แต่ช่างใหญ่ตัดเท่านี้ก่อน พอยนะ แบ่งกลางนะครับแบ่งกลางใบหู นะครับกลางใบหู หวีลงมา หวีข้ามหูลงมา กดเดือใบหูขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ตัดเลย เทหน้านิดนึง หวีข้ามหูมา กดเนื้อใบหูใบหูกระเดิดแล้วก็ตัดตรงๆเลย เพราะผมบางไง ตัดเลย หวีลงมา ถึงไม่ถึง กดเนื้อใบหูแล้วตัด ทีนี้นะครับเราจะมาเช็คผมนะ เช็คผม แถวที่หนึ่ง โน้มผมไปข้างหน้า ตัวนี้ ตัดตรงนะครับเลย ความยาวกี่นิ้วอ่ะความยาว5 นิ้วนะ รัดเช็ค หวีแสกกลาง หวีผมส่วนหน้าโน้มไปข้างหน้านะ ตัดไปปลายออก แถวที่สอง ยก90องศาก็จริงแต่ผมโน้มไปนู่น โน้มไปด้านหน้า เพื่อให้ข้างหลังมันยาวไง ตัด ข้างหลังมันตัดเสร็จแล้วเราก็ แค่เช็คเชื่อมเฉยๆ เชื่อมเฉยๆลงมาข้างหน้า ตัด โดยผมใช้ไกด์ไลน์ข้างหน้านะ ลงมาข้างหน้าแล้วตัด เช็คเลย เช็คดู มันเหลือไหม ถอดหน้ากากผมหน่อย ถอดออกแป๊บนึงดึงออกแป๊บนึง ให้ลูกค้าถอดหน้ากากแป๊บนึงนะเพราะว่าเราจะเช็คกรอบทรงนะ เพราะที่เราตัดไปเนี่ย ผมมันจะชอบกระเดิดขึ้นตามเส้นหน้ากากอนามัยที่มันดึงขึ้นไป แล้วก็ลากลงมานะครับลากลงมา ลากลงมา ถ้าเห็นว่ามันหนาอยู่อะไร สไลด์ freehand สไลด์ freehand สไลด์ freehand ให้มันพิ้วแต่อย่าบางเกินฮะ ข้างหน้าอะไรลูกค้าผมบาง ตัดแค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าเราไปสไลด์มันจะบางนะ ตัวนี้ยาวก็เก็บออก สไลด์เป็นริ้วๆด้านหลังตรงนี้มันหนาใช่ไหม แล้วก็สไลด์ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่ สาม ระวังหูลูกค้านะ เอาวอลลุ่มมันออกหน่อย มันหนา ให้มัน slope ทิ้งโค้งลงมาเนี่ย ดูให้ออกนะว่าผมมันตรงไหนมันหนาตรงไหนมันบางนะ เป็นช่างต้องดูให้ออก black scissor ช่วย นะครับ สวยแล้ว ก็หัวลงครับ นี่ก็พอย หนาก็ deep cutting deep cutting ลงสารพัดเทคนิค ลงสารพัด เทคนิคนะครับ แต่ต้องไวนะคิดให้ไว อย่าช้าฝึกมันไม่ยาก ไอ้แค่ตัดผมไม่เฉย มันไม่ใช่ของยากของง่ายๆเรียนให้เยอะฝึกให้หนัก เรียนหลายๆอาจารย์นะ แล้วคุณจะเก่งขึ้นมาเอง ถ้าดู YouTube แล้วเก่งเขาก็ดู YouTube กันหมดแล้วไม่ต้องไปเรียนกันแล้ว นะ ตรงนี้ Black scissor ที่ช่างใหญ่สอนก็สอนเป็นวิทยาทานนะ สอนเป็นความรู้ให้ความรู้ประชาชนให้แนวทาง บอกเทคนิคเคล็ดลับเอาของแพงๆมาโหลดเตี้ยเลยเตี้ย ทำมาให้ฟรีๆเลยครับ stroke cut นะครับมันอยู่ที่ชั้นเชิงนะครับความสามารถของแต่ละคนนะ ว่าจะได้ไปหรือเปล่า ที่ช่างใหญ่ให้ไปเนี่ย ใครได้ไปก็ไปสอนต่อนะ เอาไปแบ่งปันรุ่นน้องด้วยในอนาคต วิชามันจะไม่ตายไปจากตัว ยิ่งให้ยิ่งได้ stroke cut stroke cut ให้มัน layer ขึ้นมาให้มันนุ่มอ่ะ เห็นไหม หวีลงมา ตรวจสอบดูนะครับว่าผมมันเหลือป่ะ ยาว ลากลงมา เห็นมันยาวไหมเนี่ยเลยหูก็สอยเลย เลยหูก็สอย จีด ตัวคัด ดึงดูจอน ดึงดูจอนซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ซ้ายขวาเท่ากันแล้วก็ใช้ได้ มาดูผมส่วนหน้าส่วนบน stroke cut เบาๆนิดเดียว ให้มันไล่ layer กันนะ ทำเยอะไม่ได้ผมลูกค้าก็ยิ่งบางอยู่ เอาแค่ layer มันพิ้วๆหน่อย ข้างหลังความยาวพอไหมระดับนี้ เห็นความทุยไหมครับ ดีขึ้นนะ เห็นความทุย
เอาเท่านี้แหละ
อะไรนะครับ
เอาเท่านี้แหละ
เอาเท่านี้นะใส่น้ำมันใส่แว็กไหม เนี่ยแว็กเลย
ใส่นิดหน่อย
นิดหน่อยนะสเปรย์อ่อนไหมหรือว่าเอาสเปรย์แข็งไปเลย
สเปรย์อ่อน
สเปรย์ฝุ่นๆนะ วันนี้ขอบคุณนะครับคุณลูกค้า ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ป้าแป๊ด
ป้าแป๊ดนะครับได้ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะโทรศัพท์จองคิวเข้ามานะครับเดี๋ยวจู่โจมมานะ ช่างใหญ่มีคิวนะครับในการตัดผมทุกวันนะสอนนักเรียนด้วย ก็ขอให้ป้าแป๊ดและครอบครัวมีความสุขความเจริญ ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ฉีดวัคซีนแล้วขอให้ แข็งแรง กลับไปเป็น18อีกครั้ง นะครับ รวยแล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไป เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกไล่วิ่งตามนิ้วมือมาครับของง่ายๆไม่ยากนะ ไปฝึกฝนกันเอาเอง ไปทำงานกันเอาเอง เดี๋ยวพี่สเปรย์ฝุ่นให้แล้วกัน ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินนะครับ52เขตสายไหมนะครับกทม เดินทางด้วยรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู4เดินเข้าซอยไม่เกิน50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะ ถ้าจอดรถเอารถมาเองก็ จอดที่ตลาดยิ่งเจริญก็ได้ครับ นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมานะครับ หรือว่าจอดที่ ลานจอดรถสนุกเกอร์52ก็ได้ มีค่าจอดรถต้อง2จุดนะ ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคุณป้าแป๊ดด้วยแล้วก็ช่างใหญ่ด้วยนะครับ ความยาวตรงนี้ไปลดหลั่นนะไปบวกไปลบเอาเองนะ ไปคุยลูกค้าเองนี่ลูกค้าของช่างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนช่าง ไม่ใช่มาตามผมทุกอย่างไม่ได้นะ ต้องไป คุยกันเอาเองกับลูกค้านะ นะครับก็ ให้ทุกคนนำไปปฏิบัติไปต่อยอดนะวันนี้ขอบคุณป้าแป๊ดมากขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดผมหัวละ 1,000 บาทนะให้โทรศัพท์จองมาไม่ได้ตัดฟรีนะใช่ไหมป้า ไม่ได้ตัดฟรีนะลาไปก่อนบ๊ายบายครับ